สวัสดีค่ะ กลับมาพบอีกครั้งนะคะกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมนะคะคอกของลุงนองเนาะคอกควายลุงนองนะคะ ค่ะที่เห็นอยู่ก็จะเป็น บรรดาเด็กๆที่อยู่ในคอกของ ลุงนองเนาะเป็นคอกควายนะคะ ควายพันธุ์ไทยใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็ท้องอยู่นะคะ จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์ของคอกลุงนองเองเลยนะคะ ตัวเล็กกำลังมานะคะ ตัวเล็กกำลังมา ทักทายกันหน่อยไหม เจ๊ เจ้าทุยอยู่ไหนนะคะ เจ้าทุยอยู่ไหน อยู่ตรงนี้นะคะ ไหนให้ดูซิว่าสวยขนาดไหน ขอดูหน่อยซิ ขอดูหน่อยวะ หันข้าง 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 ไม่เอา จะหันข้าง หันข้าง น้องไม่หันเลยพี่หันเองนะคะ หันข้าง หันข้าง หันไป น่ารักมาก ขอดูตูดหน่อยนะคะ การดูโครงสร้างของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์วัวเนาะ เราจะดูที่ตูด นะคะ บั้นท้ายตูดใหญ่ไหมนะคะ โครงสร้างเป็นแบบไหนนะคะ ดูขานะคะ ไงตัวเล็ก ตัวนี้ก็สวยนะคะ ไหนขอดูตูดหน่อยสิหันตูดมานะคะ ดูตูดดูคอนะคะ ดูลักษณะโครงสร้าง รูปร่างนะคะ ควายพันธุ์ไทยใหญ่ก็ต้องใหญ่จริงๆนะคะ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไร ขี้เขาน่ะมันเล็กแล้วนะคะ ตอนนี้ลุงยังไม่ได้เอาออกเนาะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ เพราะว่าหรือได้ยินไม่ชัด เพราะว่า ตอนนี้ร้านซ่อมรถนะคะ ข้างๆบ้านก็คือกำลังซ่อมรถอยู่นะคะ เขาแหลมเปียบเลย เขานะคะแหลมเปียบเลยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นนะคะ ลักษณะแม่พันธุ์ที่ดีเนาะ เราดูที่บ้านท้ายเขานะคะว่าใหญ่ไหมนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนาะ เป็นตัวผู้ก็ต้องดู อะไรเขาล่ะ ดูอันนั้นน่ะ ดูอันนั้นน่ะว่าตรงหรือเปล่า อย่าตรงหรืออย่าเอียงเกินไปต้องดูว่ามันตรงๆอ่ะ อันนั้นน่ะ ค่ะ นี่เริ่มหันหน้ามาให้เราดูแล้วนะคะ คุณแม่นะคะ จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ ควายที่มีความสมบูรณ์เนาะ ก็ต้องดูที่เหงื่อที่จมูกเนาะ ก่อนที่จะพาไป ปล่อยตอนเช้าเนี่ยมีเหงื่อออกไหมนะคะ เราก็ต้องดูถ้ามีเหงื่อออกเนี่ยก็คือเขามีความสมบูรณ์เนาะ ร่างกายเขาแข็งแรงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับ ควายของลุงไรเนาะ พันธุ์ไทยใหญ่นะคะ บรรยากาศยามเย็นของหมู่บ้านเขาดินใต้นะคะอำเภอบ้านกวดนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ใครที่สนใจวัวควายเนาะก็ติดต่อลุงไรมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ให้นะคะ วัวจะสวยควายจะสวยให้มาดูที่ เจ้าของอ่ะ ก็คือ ผลของการเลี้ยงควายนะคะ ลุงไรจะมีควายตัวสวยๆนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ จะมีอยู่ที่คอกที่นาด้วยนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ช่องแชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะ นี่คุณแม่กำลังหงุดหงิดนะคะตอนนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอดูตูดอีกรอบ ตูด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 นะคะ